สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้พบกับผมครับตั้นใต้โต๊ะคอมนะฮะ กลับมาอีกครั้งครับกับนี่เลย ROG ALLY ครับ ที่ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะ มาถึง 2 ตัวเลย โดยตัวแรกเนี่ยจะเป็น ROG ALLY รุ่นแรก อีกตัวหนึ่งเป็น ROG ALLY X ซึ่ง review ออกมาทุกๆคนคงจะรู้กันอยู่แล้วว่าเจ้า ROG ALLY X นะครับเขาถูกออกแบบมาอัปเกรดให้มันดีขึ้น จากเดิม RAM มันเป็น 16 กิกก็เพิ่มเป็น 24 กิกะไบต์ CPU ตัวเดิม แต่ RAM เยอะขึ้น เล่นเกมได้ดีขึ้น แบตเตอรี่อึดขึ้น ข้อด้อยต่างๆ ที่มีใน ROG ALLY ปกติเนี่ย ถูกพัฒนากลายเป็น ROG ALLY X ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันคือร่างที่แท้จริงของ ROG ALLY มันควรจะเป็นเครื่องนี้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ก็อย่างที่ว่าแหละมันออกมาเป็น generation แรกนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้ perfect อะไรมากมายสำหรับเจ้า ROG ALLY เครื่องนี้ แต่แน่นอนนะครับว่าเมื่อ ROG ALLY X ออกมา ราคามันย่อมสูงกว่า และที่ปรับลดราคาลงมาเลยคือเจ้า ROG ALLY ตัวนี้ครับ ราคาถูกสุดนะตอนนี้ผมเห็นนะ ไม่รวมโค้ดส่วนลดอะไรนะ อยู่ที่ 18,900 ในแอปส้ม ถูกมาก นี่ยังไม่รวมโค้ด ถ้ารวมโค้ดลด 3,000 บาทช่วง 10 เดือน 10 ที่จะถึงนี้นะ เหลือประมาณ 15,000 เท่านั้นครับถูกไปไหน ดังนั้นนะฮะผมก็เลยหาประโยชน์จากมันที่นอกจากการเป็นเครื่องเล่นเกมพกพา ที่สเปคอาจจะไม่สู้เจ้า ROG ALLY X แต่ว่ามันมีประโยชน์อย่างอื่นด้วย ไอที่ต่อจอคอม ใช้งานเป็นคอมตั้งโต๊ะมัน basic ไปแล้วนี่เลย ผมก็เลยขนชุดใหญ่มานะครับ ตัวนี้ผมจัดมาเป็นชุดทำ live stream แบบเคลื่อนที่ ผมเคย review เจ้า ROG ALLY X ไป ผมบอกไปแล้วครับว่ามันคือ computer พกพา ที่คุณจะเอาไปทำอะไรก็สามารถทำได้ตามแต่จินตนาการที่คุณคิดเลย และนี่ครับเป็นสิ่งที่ผมคิดออกมา ซึ่งการเชื่อมต่อต่อยังไงใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ยุ่งยากแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ หลักๆแล้วที่ผมใช้เนี่ยก็คือมีตัว gimbal นะครับ จะมีหรือไม่มีก็ได้เป็นขาตั้งกล้องธรรมดาก็ได้นะ แต่ผมมีก็เอามาโชว์ให้ดูหน่อยละกันว่าโอเคมันต่อ system แบบนี้ แล้วก็กล้องเป็นกล้องอะไรก็ได้ครับ ที่รองรับการเชื่อมต่อสัญญาณแบบ Clean HDMI อย่างเช่น Sony A7 Mark III Mark IV หรือว่าจะเป็นพวกกล้อง Lumix ต่างๆของPanasonic หรือตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยเป็น Sony ZV-1 นะครับ ตัวนี้จริงๆมันรองรับการ Live Stream โดยไม่ผ่านกล่อง Capture แต่มันได้ความละเอียดที่ 720p มันก็แบบไม่ค่อยชัดอะไรมากมาย ผมอยากได้ขั้น Advanced กว่านั้น ผมก็เลยทำ stream ที่มันเป็น 1080p แบบ 60 เฟรม ด้วยเจ้า ROG ALLY กับ System นี้ครับ โดยเจ้ากล้อง ZV-1 ตัวนี้เนี่ย Sony นะครับ อัปเดตเฟิร์มวงเฟิร์มแวร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ จริงๆ ไม่ต้องอัปเดตก็ได้ มันใช้งานแค่สัญญาณแบบ HDMI ต่อเข้ามานะครับ ต่อเข้ามาที่ไหน ต่อเข้ามาที่กล่อง Capture Card ครับ เป็นกล่อง Capture Card แบบ USB แบบนี้เลยนะฮะ เจ้าตัวนี้ครับ มันคือ AVERMEDIA Live Gamer Ultra 2.1 รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 9,000 ปลายๆแต่ว่าสามารถรองรับภาพ HDMI ที่ความละเอียดสูงสุดถึง 4K เลยนะฮะ บอกเลยว่าใช้งานกันได้ยาวๆครับ ถ้าใครไม่อยากสตรีมถึง 4K ประหยัดงบก็เลือกรุ่นที่ต่ำกว่านี้ก็ได้นะ แต่พอดีผมมีตัวนี้อยู่แล้วไงนะครับ แล้วก็เสียบสาย HDMI นะครับเข้าที่ช่อง in และจากนั้นเสียบสาย USB-C เข้าที่พอร์ต Type C บนตัวเครื่อง ROG Ally นะครับ แล้วก็ทำไงต่อง่ายๆครับ ก็เหมือนกับการใช้งานโปรแกรมสตรีมปกติเลยถ้าใครเคยสตรีมนะ โหลดโปรแกรม OBS มาครับ ตั้งค่าการสตรีมต่างๆ ปั๊บ นี่เลย ได้สัญญาณภาพจากกล้อง Sony ZV-1 เข้ามาสตรีมใน OBS แล้วเรียบร้อยเนี่ยเห็นหน้าผมไหมตอนนี้ผมปล่อยสตรีมอยู่นะ บน Facebook นะครับ ก็ปล่อยมาเป็นชั่วโมงแล้ว ถึงแม้ว่าความจุแบตเตอรี่นะครับมันไม่ได้เยอะมากถึงกับเจ้า ROG ALLY X แต่ตอนนี้ผมใช้งานในโหมด Silence ประหยัดพลังงานเลย กินไฟแค่ 10 วัตต์เท่านั้น รวมไปถึงยังเปิดโหมดของ Windows เองเป็นโหมดแบบ Battery Efficiency ด้วยนะครับ ลดการใช้พลังงานให้มากที่สุด ซึ่งตอนนี้เนี่ยการใช้งานแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 2 ชั่วโมง กับแบตเตอรี่ที่ 68% นั่นก็หมายความว่าจากแบตเตอรี่ถึง 100 นะครับ มาถึง 67%เนี่ยระยะเวลาการใช้งานโดยรวมอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง เกือบ 3 ชั่วโมงกันเลย ถือว่าแบตอึดมากนะครับลำพังชุดสตรีมเราทำ live stream เดินร่อนว่อนสตรีมไปทั่วเนี่ย เราใช้เวลาสตรีมกันแค่ประมาณ 20 ถึง 40 นาทีไม่เกินชั่วโมงนะครับไลฟ์เต็มที่ก็ชั่วโมงครึ่งแค่นั้นก็หอบจะตายอยู่แล้วครับ ทั้งคนถูกถ่ายทั้งคนถือไอ้เซตนี้ถ่ายเองนะ เพราะว่าหลักๆ แล้วใครเคยทำงานสาย production ถือพวกกล้อง แล้วก็พวก Ronin แบบนี้เนี่ยมันหนักอยู่แล้วครับ แล้วก็ system ที่เราอัปเกรดเข้าไปนะครับเป็นตัว ROG Ally กับตัวกล่อง Capture เนี่ยนะฮะมันก็ไม่ได้เกะกะเทอะทะอะไรมากมาย และนอกจากเรื่องแบตเตอรี่นะครับ การทำงานของ CPU เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 7 ถึง 9%เท่านั้นขึ้นขึ้นลงลง และใช้แรมไปที่ 7.3 กิกะไบต์กับการสตรีมออก 1 ช่องทางนะครับ ซึ่งแรมเหลือขนาดนี้ CPU เหลือขนาดนี้ โอ้โห สบายครับ คุณสตรีมออกสัก 3 ช่องทางพร้อมกันก็ยังได้ ระยะเวลา 1 ชั่วโมงในการใช้งานทำสตรีมก็ถือว่าสบายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องต่อ power bank แยกเลย เผลอๆเนี่ยแบตกล้องอาจจะหมดก่อนก็ได้ด้วยนะครับ แล้วแต่การนำไปปรับใช้แต่ system คร่าวๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ในการทำสตรีม แล้วถามว่ามันจะไปติดกับตัว Ronin ยังไง หรือต้องมีคนช่วยถือจริง ๆ แล้วเนี่ย ไปซื้อพวก clamp จับ iPad นะครับ เอาไป clamp จับ iPad ที่มันเป็นสกรูแบบ 4 ต่อ 3 เนี่ย มันก็จะสามารถเชื่อมต่อกับพวกขาตั้งกล้องได้ถูกไหมฮะ แล้วก็เอาตัวกล่อง capture เนี่ยนะครับมาติดสกอตเทปแปะไว้ข้างหลังอย่างนี้เลยนะฮะ แปะไว้ตรงกลางเลยนะฮะ ต่ำๆหน่อยมันจะได้ไม่ไปบังช่องระบายความร้อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยไปหาพวกสาย HDMI ที่มันสั้นกว่านี้มา และหลังจากนั้นเนี่ยเอาตัว Magic Arm ใช่ไหมมันจะเป็นแขนต่อแบบนี้นะฮะ เอา มาอยู่ในลักษณะประมาณนี้นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อ Magic Arm เข้ามา แล้ว system ที่ได้มันก็อยู่ในประมาณนี้ ลักษณะประมาณนี้ เราก็สามารถถือได้นะครับ ดูมอนิเตอร์การทำงานต่างๆ ได้ไปพร้อมกันเลย หรือว่าจะมี scene นะครับสลับ scene หน้าจอ คุณก็สามารถจิ้มกดที่หน้าจอได้เลย แบบรวดเร็วทันใจ โอ้โห บอกเลยว่าไม่ต้องพก notebook ไม่ต้องหาคนถือ ซึ่ง system แบบนี้ solution แบบนี้มันจะคล้ายๆกับตัวกล่องไลฟ์ YOLOBOX ไอ้กล่องไลฟ์ YOLOBOX เนี่ย ราคา basic ของมันก็อยู่ที่ประมาณ 27,000ครับ 27,000 ก็เอาเรื่องอยู่นะ แล้วมันใช้ได้แค่ทำ live stream อย่างเดียว แต่นี่คือเป็น computer ทั้งเครื่องเลย คุณสามารถนำไป post production จัดการเรื่องไฟล์งาน อัดทับเพิ่มเติม จาก record ลงเครื่องอะไรก็สามารถทำได้ แล้วก็ process ในเจ้า ROG Ally นี้เลยก็ได้ เออ สะดวกมากนะครับ แต่มันอาจจะไม่สะดวกตรงที่ต้องหา clamp มาต่อ หาสกรูมายึดทำการ modify เล็กๆ น้อยๆกันสักนิดนึง เพื่อให้มันสามารถใช้งานได้mobility มากขึ้น พกพาได้ง่ายมากขึ้นนะครับ และอีกหนึ่งข้อดีนะครับของเจ้า ROG Ally ตัวนี้มันมีความสมบุกสมบันในตัวของมันอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องเล่นเกมพกพา body ต่างๆ ก็เป็นวัสดุพลาสติกทำให้คุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าเออบางทีมันอาจจะไปกระแทกโน่นกระแทกนี่เหวี่ยงไปฟาดหัวคนโน้นคนนี้แล้วเครื่องมันจะรวนเครื่องมันจะเออเหมือนแบบเป็นแท็บเล็ตบางๆ หรือเป็น notebook บางๆ ซึ่งอาจจะไม่ถนัดอะไรมากมาย แต่ตัวนี้ก็ถือว่า สมบุกสมบันรองรับการทำงานด้านสตูดิโอหรือการถือไปไลฟ์นอกสถานที่ได้นะครับ เออลืมบอกไปอย่างหนึ่งเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนาะก็เชื่อมต่อกับพวก hotspot Wi-Fi ต่างๆ หรือว่ามือถือต่างๆ ที่ต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ การทำ live stream ก็ไม่ได้ใช้เน็ตอะไรเยอะแยะมากมายอยู่แล้ว ขอแค่สัญญาณเสถียรก็พอนะฮะดังนั้นก็ลองเลือกซอสสัญญาณดูหลาย ๆ ที่นะครับ ทั้งเราเตอร์ใส่ซิมมือถือ iPhone ใช้ hotspot Wi-Fi ในที่จัดงาน จะไลฟ์นอกสถานที่ในสถานที่ก็สามารถทำได้ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องความร้อนเลยบางทีทำงานในที่ร่ม แต่เป็นที่ที่ไม่มีแอร์นะมันมีพัดลมระบายความร้อนในตัวครับ ยิ่งเปิดโหมดประหยัดพลังงานเนี่ยโอ้โหเย็นสบายพัดลมแทบไม่หมุนเลยนะฮะเจอความร้อนข้างนอกอุณหภูมิสัก30-40 องศา คุณก็สามารถใช้งานได้สบายแน่นอนนะครับหมดห่วงเรื่องความร้อน คุณห่วงกล้องคุณดีกว่าว่าจะร้อนว่าจะ heat นะครับในส่วนของกล้องพวกโซนี่อะไรเงี้ยมัน heat ง่ายมากนะผมไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะครับต้องใช้พวก FX Series อะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ heat นะฮะ ก็แล้วแต่คุณจะเลือกกล้องแล้วกัน แต่สำหรับเจ้า ROG Ally มันทนร้อนได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องหน่วยความจำภายในคุณก็สามารถ Record การบันทึกภาพจากตัวกล้องไปตัดต่อในตัวเครื่องอีกทีหนึ่งก็ได้ เพราะว่ามันสามารถ Record ภาพได้ด้วยนะครับและได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว ไม่ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์หลายอย่าง ใช้เจ้า ROG Ally ตัวนี้งานของคุณจบเลย จาก production เล็กหรือว่า production ใหญ่คุณพกตัวนี้ไปตัวเดียวจบนะครับแรม 16 ยังไงก็พอเหลือๆเลยทีเดียวนะแล้วก็เรื่องการทำ post production นะครับก็อย่าลืมว่ามันไม่มีเมาส์คีย์บอร์ดต่อ ไม่มีอุปกรณ์เสริมต่อ ไม่มีช่องต่อ USB เพิ่มเติมอย่างเจ้า ROG Ally X เนี่ยมันมี USB Type C 2 ช่องใช่ไหมแต่ตัวนี้มีช่องเดียวนะครับ จะให้ทำไงแล้วไม่ต้องกังวลเลยนี่เราไปซื้อตัวนี่ครับเขาเรียกว่าเป็น charging dock ของ ROG นะตัวนี้ ซึ่งตัว dock เนี่ยนอกจากที่มันเป็นอะแดปเตอร์เป็นหัวชาร์จแบบมีปลั๊กนะไอหัวชาร์จเนี่ยก็พับเก็บได้นะครับ เวลาใช้ก็งัดมันขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บเสียบปลั๊กไป พอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยมันมีทั้ง HDMI 2.0 มีทั้ง USB 2.0 แล้วก็มีทั้งตัว PD นะครับสำหรับเสียบชาร์จไฟ แล้วก็รองรับสัญญาณ HDMI ในตัวด้วย คุณก็ไปซื้อพวกเมาส์คีย์บอร์ดที่เป็น wireless หัวเดียวมาต่อเข้าไป ทีนี้คุณก็สามารถใช้งานเมาส์คีย์บอร์ดเป็นหน้าจอ production ได้ แล้วก็ต่อออกหน้าจอแยกได้ด้วยพอร์ต HDMI 2.0 เนี่ยตัวนี้ตัวเดียวจบเลยนะครับ แล้วมันยังรองรับการจ่ายกระแสไฟแบบ Power Delivery ที่ 65 วัตต์ด้วยนะครับ สะดวกมากพกเซตเนี้ยเล็กๆ กระทัดรัด System ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ ถือว่าสามารถพกพาได้ง่าย แต่ก็ต้อง adapt นิดนึง จัดการ modify มานิดนึง อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนั่นแหละนะฮะ และนอกจากเรื่องการทำ stream ครับ ก็เล่นกันเพลินๆได้สบายๆครับ ตามอุปกรณ์ที่คุณมีใครที่เป็นสาย production อุปกรณ์พวกนี้คุณน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ ซื้อเพิ่มเติมแค่ตัวการ์ด capture แบบ USB แล้วก็ในส่วนของตัวเนี่ยแค่นี้พอละ ROG Ally จบเซตเดียวครบนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับในส่วนของการนำไป stream เกม ROG Ally เนี่ยจริงๆมา stream เกมได้นะ ถ้าคุณมีการ์ด capture แยกหรือว่าจะ stream เกมในเครื่องก็ได้แต่แบบหลักๆ แล้ว RAM 16 มันก็ไม่พอถูกไหมมันจะ stream เล่นโชว์บางทีใช้จอยสติ๊กเล่นเกมขั้นเทพนะครับ คุณสามารถเอาไปต่อกับการ์ด capture ได้ แต่ไม่ใช่การ์ด capture แบบนี้นะ นี่ครับผมมีตัวนี้เลย ที่วางอยู่เนี่ยไม่ใช่ dock ธรรมดานะฮะ ของใหม่ล่าสุดจากทาง AVerMedia เขาเลย ตัวนี้มันเป็น AVerMedia รุ่น Extra Go นะครับ คือตัวนี้เลยนะ มันเป็นของใหม่ครับ เอาจริงๆนะไอตัว Extra Go ตัวนี้มันเปิดตัวออกมาก่อนที่ ROG Ally X เนี่ยจะเปิดตัวออกมาไม่นานนี้เองนะครับ แล้วรู้อะไรไหมความหนาของ body ในส่วนของ ROG Ally กับ ROG Ally X เนี่ยมันต่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งเจ้า ROG Ally มันเสียบลง dock ของตัว AVerMedia Extra Go ได้แบบนี้แป๊บนึงนะ เนี่ยเสียบได้พอดีเป๊ะนะครับ แต่พอมาเป็นเจ้า ROG Ally X ตัวนี้ฮะ มันใหญ่ขึ้นเสียบไม่ได้ คือช่อง dock มันเนี่ยมันทำออกมาฟิตพอดีเป๊ะเลยนะครับ ขยับไม่ได้โยกไม่ได้เลย พอ ROG Ally ใหญ่ขึ้นหน่อยเดียวคือใส่ไม่ได้นะครับ แต่จริงๆการเสียบเจ้า dock เนี่ยนะครับมันไม่ได้ช่วยการเชื่อมต่ออะไรมากมาย คุณสามารถเอา ROG Ally X ไปวางไว้ข้างๆ แล้วก็ต่อสายเข้ากับตัว dock ตัวนี้ได้นะ เพราะว่าพอเชื่อมต่อตัว dock ตัวนี้มันมีทั้ง Type C ที่เชื่อมกับอะแดปเตอร์จ่ายกระแสไฟ PD นะครับ แล้วก็มีพอร์ตที่เอาไว้เชื่อมกับตัว ROG Ally X นะฮะ แล้วก็ต่อ HDMI ได้นะครับ แล้วก็ยังมี USB 3 ให้ 2 พอร์ตเลยนะ ตัวนี้ยังเป็นแค่ USB 2.0 นะครับ รวมไปถึงยังมี USB Type C แล้วก็ยังสามารถบันทึกภาพหน้าจอนะครับ ลงไปที่ micro SD card ได้ด้วย เพราะว่าด้านข้างเนี่ยมีช่องเสียบ TF card หรือ micro SD card อยู่นะครับ แล้วก็ต่อหูฟังแยกได้ มันเป็นตัว stream พกพาแบบ นอกสถานที่เคลื่อนที่ไปไหนมาไหนก็ได้ และยังเป็น docking station ได้ด้วยนะครับ ถือว่าสุดยอดเลยออกแบบมาเพื่อ ROG Ally โดยเฉพาะนะครับตัวนี้ แต่มันไม่สามารถรองรับ ROG Ally X ได้นะ ก็เสียบไปปั๊บทีนี้แหละ โอ้โห คุณจะต่อจะเสียบอะไร USB มีมาให้ 2 พอร์ต แล้วก็ชาร์จไฟได้ในตัวจบครับ เล่นเกมก็ได้ stream เกมก็ได้ จะใช้ทำงานก็ได้ จะพิมพ์งานจะตอบเมลลูกค้าจะทำ post production จะตกแต่งภาพด้วยหน้าจอต่างๆ โอ้ คุณทำได้หมดเลยนะครับ มันเป็น system ตัวเดียวจบ เดี๋ยวไอ้ตัวAVERMEDIA XTRA GO เนี่ยผมมี review แยกต่างหากนะครับ รอชมกันได้เลยนะ แต่ถือว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่อเนกประสงค์มากสำหรับการใช้งานกับเครื่องเล่นเกมพกพา หรือว่าจะเชื่อมต่อ notebook ก็ได้ แต่การ Connect เนี่ยมันเป็น USB Type C อย่างเดียว มันไม่ใช่ HDMI แบบ Input Output นะครับ ดังนั้นการใช้งานร่วมกับพวก ROG Ally เนี่ยมันจะสะดวกกว่า มันออกแบบมาเพื่อเครื่องเล่นเกมพวกนี้โดยเฉพาะนะครับ จริงๆ ก็รองรับได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เพราะว่ามันมีแค่ USB Type C ในการเชื่อมต่อเข้ากับตัว dock เท่านั้นนะฮะ ดังนั้นใครที่เป็นสายเครื่องเล่นเกมพกพานะครับ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ ซึ่ง solution ต่างๆ มันมีเยอะแยะมากมายครับ ดังนั้น ROG Ally ราคาถูกๆ 18,500 จ่ายสดนะ เห็นราคารูดบัตรเครดิตมันประมาณ 19,500 นะครับ แพงกว่า1,100ก็ลองเลือกกันดูนะครับ ใครที่ไม่ใช่สายเกมจ๋าๆแค่พอเล่นเกมประมาณนึงยังไงเจ้า ROG Ally มันรองรับได้ แตกต่างกับที่ความอึดของแบตเตอรี่ที่ ROG Ally X ยังไงก็อึดกว่านะครับ แต่สำหรับการนำไปทำ stream แบบนี้ อันนี้หน้าจอมันค้างไปแล้วนะ เพราะว่าถอดตัว Type C ออกนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะ แต่ยังไงก็ตามครับ ตัวนี้ก็ถือว่านำไปทำ stream นำไปใช้ทำงานต่างๆ ในโหมดประหยัดพลังงาน แบตเตอรี่ 3 ชั่วโมงกว่า นี่ก็ถือว่าใช้งานได้ยาวๆนะครับ โดยที่ไม่ได้เล่นเกม แต่ถ้าเล่นเกมก็ประมาณ 45 นาทีชั่วโมงหนึ่งตามที่เคย review ไปนะครับและนี่ก็เป็น solution ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่มีเครื่องเล่นเกม ROG Ally อยู่ หรือว่าใครที่กำลังสนใจอยากจะได้ ROG Ally สักเครื่องหนึ่งเห็นราคามาถูกดี แต่ไม่รู้เอาไปทำอะไรดีนะครับ เป็นสาย production เนี่ยจัดเซตนี้ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวว่างๆอาจจะหาอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมแล้วก็ fix ทำเป็นเซตใหญ่ แค่จริงๆ เอามีแค่ตัว clamp จับ iPad ผมก็สามารถติดตั้งเจ้าเซตนี้ทั้งเซตไปบนไม้ gimbal ได้เลยนะครับ ก็ลองดูกันนะสำหรับใครที่สนใจนะครับ มี solution มากมายหลากหลายแบบให้เลือก อย่าลืมว่า ROG Ally และ ROG Ally X เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาครับ คุณสามารถใช้งานในรูปแบบไหนก็ได้ ตามแต่จินตนาการคุณเลย และนี่เป็นส่วนหนึ่ง และนี่เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ส่วนผมตั้นใต้โต๊ะคอมครับ ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย